สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับเซฟคนเดินดินเนาะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศดีในจักหน่อย แปลกตาได้จักหน่อย ดีว่าบ่ได้อยู่ในหมดเฮ็ดงาน อยู่ข้างหลัง อยู่ในสวน เป็นบ้านที่ มันผมมาลงมันนั่นแหละ เดี๋ยวพาเบิ่ง นี่ครับ เย็นสบายสบาย สวน เออ แดดแจ่มครับ สวนเมียนสวนอย่างอื่นเด้อหมังม่วง พาหาอยู่หากินคือเก่านี่นะ แต่ว่าอันที่หอยต้องดูต้องเลงนี่กินบ่ได้นะ ห้ามเพิ่นว่าห้าม นี่ เพิ่นว่าห้ามเพิ่นว่า สิ่งที่กินได้อยู่ทางท้ายๆพุ่นนะ แดดคัก แดดอย่างร้อนเลยครับ แต่ละคลิปก็ อาจสิมีสาระแน่แล้วก็บ่มีแน่เนาะ เบิ่งเอา คือสวนมะม่วง มีทั้งมัน ทั้งเปรี้ยว เขียวเสวยเนี่ยนะม่วงมันกัน สำหรับต้นที่ผมจะไปเอา นี่ ต้นนี้ครับ ต้นผมเอาต้นนี้ น้ำดอกไม้ เป็นอนุญาตให้กิน อยากกับเขามาขอเพิ่น เย็นดีครับพี่น้องอยู่นี่ เงียบสงบดีแล้วก็บ่มีเสียงหยังรบกวนมีแต่เสียงนก ซึ่งบ่อนที่ผมอยู่มีแต่เสียงรถ ผมติดถนนใหญ่เนาะก็บ่ว่ากัน อยู่นี่มีทั้งมะม่วงมะกะถินมะกะถินก็ อยากกับเขามาโลดนี่ อยากผมกับเขามาเอาอยู่นี่แหละ มาขอนำเพิ่นเพิ่นก็ให้ โอ้ยบรรยากาศ เย็นครับ มีมดแดงนำด้วยนี่ให้เบิ่งมดแดง อาจสิมีไข่อยู่พี่น้อง นี่ ทางมดแดง ให้เบิ่งนี่ นี่ห้างมดแดง อาจสิมีไข่อยู่เนาะ บ่อยากแง้มดอก เดี๋ยวกัดเจ็บอีก เย็นดี มีเวลาเขามานอนเล่นอยู่ เด้อพี่น้องเอ้ยดกคักม่วง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอีกครั้ง มันดกดก นี่ครับ แล้วอยู่นี่บ่แม่นว่ามีแต่ใบเด้ หมากเต็มเลยพุ่นน่ะ มีแต่หมากม่วง แต่ก็กินของเพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นปลูกไว้ขายเนาะ เฮาก็กินนั่นแหละ ต้นข้างหลังนี่ ต้นนี้ กินได้ เพราะมันเปรี้ยว โอ้ยลูกอย่างงามๆเลยครับ นี่ ให้เบิ่งนี่ ม่วงเลยนี่ จำดินมันเลยนี่ สูงๆก็มี ตรงหลูตรงเลงอยู่ เห็นบ่ครับเนี่ย ม่วงเลยครับเนี่ย มีสองฝั่งอีกฝั่งนั้นมันแดด แดดแห้ง ก็เลยบ่อยากไป ถ่ายแต่ฝั่งเดียวนี่แหละ นี่ใต้ห่ม นี่นะครับ อยู่ในห่มนี่นี่ เย็นดี ฝากพี่น้องกันกดติดตามเลยเด้อเห็นก็ได้ เพิ่งเฮ็ดซ่องนี่ เฮ็ดคลิปสั้นๆลงน้ำ หาอยู่หากินนั่นแหละ ซื้อซ่องเซฟคนเดินดิน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นั่นเนี่ย เบิ่งดีๆอาจจะมีรังมิมก็ได้เนาะ โอ้บ่อปลาตัวนี้ ฝากพี่น้องติดตามน้ำเนี่ย โอ้เย็นดีครับเย็นดี ข้างหลังก็สิเป็นคอนโด มันบ่เห็นมันสะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงให้ เป็นคอนโด นะ มาพี่น้องจบคลิปสำนี้แล้วหามะม่วงกันอยู่ไปกินก่อน พอดีว่าหมู่กระทาอยู่ร้าน สวัสดีครับผม